สวัสดีค่ะ ค่ะ วัฒนธรรมจังหวัด pathumthani ร่วมกับศูนย์เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านวัดสำแลนะคะ ขอนำเสนอการลำพาข้าวสาร การลำพาข้าวสารคือการบอกบุญเรี่ยรายเพื่อนำ ข้าวสารอาหารแห้งไปถวายพระตามวัดต่างๆ มักจะทำในช่วงหลังออกพรรษา ผู้ริเริ่มประเพณีการลำพาข้าวสาร ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามของจังหวัด pathumthani คือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวัชรีวงศ์หรือเรียกว่าพระองค์เจ้าขาว ซึ่งเป็นพระราชนัดดาของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยล้นเกล้ารัชกาลที่สอง วันนี้จะมาร้องลำพา ข้าวสารแต่บทร้องเป็นการรณรงค์ให้ทุกท่านร่วมกันป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
วันนี้ฉันมาร้องรำพา เชื้อโควิดมันมา แพร่กระจายจากคนสู่คนทุกทนกันมากมาย
เฮลา เฮลาขาวเอ่ย
เชื้อโควิดมีทั้งไอทั้งจามเจ็บหน้าอกต่อตามต้องเฝ้า ระวัง ปรึกษาหาหมออย่าย่อท้อไปด้วยกัน
เฮลา เฮลาขาวเอ่ย
โรคโควิดทำให้คนจิตตก ถ้าคิด ตลกก็เพราะโรคโควิดทำอะไรก็ต้องระวังพลาดพลั้งโรคติด
เฮลา เฮลาขาวเอ่ย
ประกาศใช้พรกฉุกเฉินขออย่าฝ่าฝืนเพื่อความปลอดภัยปฏิบัติตามกฎจะช่วยลดโรคภัย
เฮลา เฮลาขาวเอ่ย
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติให้ทุกคนตระหนักเชื้อโควิดพิษภัยเลิกเที่ยวเลิกเตะอยู่กับบ้านสบายใจ
เฮลา เฮลาขาวเอ่ย
กินของร้อนและช้อนของเราไม่ปะปนของเขา เราจะ สบายคาดเมตรปิดจมูกเวลาพูดจะไม่แพร่กระจาย
เฮ ลาเฮลาเขาเอ้ย
ต้องล้างมือทาเจลแอลกอฮอล์เว้นระยะนั้นหนอ จึงจะปลอดภัยกลับมาถึงบ้านต้องอาบน้ำเร็วไว
เฮลาเฮลาเขาเอ้ย
หมอทำงานเพื่อช่วยคุณขอให้คุณอยู่บ้านเพื่อช่วยเราต่างคนต่างช่วยโควิดจะได้บรรเทา
เฮลา เฮลาเขาเอ้ย
ให้กำลังใจ แพทย์พยาบาลที่ท่านตรากตรำในการเยียวยาช่วยเหลือทุกคนด้วยสติปัญญา
เฮลาเฮลาเขาเอ้ย
ช่วงอยู่บ้านต้องหางานทำเป็นกิจกรรมให้ตัวเองสบายใจ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์จะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย
เฮลาเฮลาเขาเอ้ย
พึ่งคำสอนตามหลักธรรม จนน้อมนำมาปรับใช้ในยุค New Normal จะอยู่อย่างสบายใจ
เฮลาเฮลาเขาเอ้ย
มีโรงทานต้านโรคโควิดเหมือนชบ ชีวิตให้กับคนตกงานได้อยู่ได้กินอิ่มหนำสำราญ
เฮลาเฮลาเขาเอ้ย
ฟ้าหลังฝนผ่านพ้นวิกฤตมีวัคซีนโควิดฉีดป้องกันกายประชาชนทั้งโลกาจะอยู่อย่างปลอดภัย
เฮลาเฮลาเขาเอ้ย
เจ้าขาวแม่ลาละลอกเอ้ยลาลูกแก้วจะขอลาให้ทุกท่านมีโชคปลอดโรคทุกเวลา
เฮลาเฮลาเขาเอ้ย
ขอขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรม ที่เห็นความสำคัญศิลปินลำพาเป็นการช่วยเหลือจุนเจือกันมา
เฮลาเฮลาเขาเอ้ย